สว่าง
อ่า โอ้มองก็บ่เห็นบัตรนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม1 2 3 1 2 3โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย
สวยนะครับ สวยมากเลย
มันลอยกินละ
แกล้งคนบ่รู้ เอ็มมาถ่ายให้แม่เลย
ได้ฮะ
เอามาถ่ายด้วยกันจะไปลง
ลุงไปทานข้าวก่อนลุงไปทานข้าวก่อน
พอออกแล้วจะไปคุยกับไปบอกเราไปให้ย้ายไปสบอนไปเด็ด พูดนี่ก็ไปเห็นเพจMU NINE CHANNEL ก็เลยมาน้ำนี่นะ
<laughs>
ที่ไหนล่ะพวน เลย
อ๋อลุงกินตำหุงตำหุงตำหุง
พวกกับพวกก็กินข้าวกินข้าว
เอาล้างมือล้างมือ
มา เอาเสือมาถ่ายรูปไปได้แฟนที่มาคนมา
นั่งกินเป็นหมู่แล้ว
แรกนี่นะ
นั่งกินเป็นหมู่เพิ่นเลย
เอามาถ่าย
นั่งนั่งเอาจะเฝ้าลูกแม่นั่งกินเป็นหมู่เพิ่น เอาถ่ายรูปก่อนบ่ ถ่ายรูปก่อนเนาะ ครับเรามองกล้องครับหนึ่งสอง
คนสวยยังไม่ได้เข้าอยู่
<laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สวยมากครับ
ค่ะ
อีกกล้องหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่งครับผม
กินแล้วครับ
หนึ่งสอง โอ้โห น้ำพุ่งน้ำพุ่ง ดีใจดีใจดีใจ ดีใจได้เห็นลุงพลดีใจดีใจดีใจ ดีใจได้เห็นลุงพลดีใจดีใจโอ้โห FC ดีใจหลายดีใจหลาย หนึ่งสอง ครับผม
ครับครับ
โอ้
โอ้ยกินตอนนี้ก็แสบท้องพอดี
มีข้าวอยู่นะพี่ ทอดเนื้อด้วย นั่ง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  นั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อน
เดี๋ยวผมไปทักทาย
เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นบ่ทันกินข้าว
ขายลอตเตอรี่ไปแม่
แม่สวัสดีครับ
อยู่กระดานี่ไง เดี๋ยวต้องเอาของเขามาแจกตรงนี้ลงทานหยกระดา5,000
เจ้าของลอตเตอรี่ไม่อยู่อ่ะ รางวัลที่หนึ่ง
ครับผมครับ
กินแล้ว
โอ้ยก พี่ยกให้เลย
ยกแผง
07
อันนี้รับมาแล้วให้แม่นกได้ไหม
ได้
แม่นกไม่สบาย
เลยครับ
ครับเอาเหรอให้อีกได้ไหม
ได้
ให้แม่นกอีกอ่ะ ครับ
แม่นกหาย
แม่นกจะได้หายไวๆครับกำลังใจบ้างกำลังใจแม่นกขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณยกระดา Channel นะครับ ภาวนาให้เป็น30 ล้าน
แม่นกก็บอกว่ามอบให้ลูกไป
โอ้ยผมว่าจะซื้ออยู่นั้นน่ะเบอร์นั้นน่ะ807นั่นน่ะ
ขยับมานิดนึงครับได้ครับได้ครับ
ผมก็ซื้อมารู้สึกจะมี07เหมือนกันว่าจะให้ลุงนี่แหละ
ซื้อไปหลายชุดเลย
ซื้อมาให้ลุงนี่แหละ
จำหน่ายแล้ว
จำหน่ายแล้ว
จำหน่ายหมดแล้ว
มันถูก3ตัวตรงบ่อยนะครับเนี่ย
ใช่นี่ถูกบ่อย
เออ
วันนั้นก็ถูก
เขาบอกแผงนี้
910
ที่นี่
ดูอยู่ติดตามอยู่ติดตามอยู่
วงไว้
ครับเห็นไหม ผมก็ได้อยู่ดี ให้ถูกสาธุขอให้ลุงถูกวันที่หนึ่ง
ต้องรอนาน
เห็นไหม
ถีน้ำกันอะไรเนี่ย
ถ้าถูกต้องประกาศหาแล้วยกระดา
เดี๋ยวถ่ายไว้หน่อยนะถ่ายไว้หน่อยนะ
เอาถูกบ่อยนะพี่โยกถูกบ่อย
บอกว่า
มีเซนส์ทางนี้นะ ไม่แน่นะรางวัลที่หนึ่งจริงด้วยนะ รางวัลที่หนึ่งเป็นไม่ได้นะ
บอกด้วยนะ
หลวงปู่แพ้วเนาะ
คุณวันสกร
ครับผม
เจ้าอาวาสก็เก่งมาก
นะครับ
ทำงานทุกอย่าง
ครับ1 2 3 2 3
ตอนนี้
อาจารย์ครับ พี่รู้จักอยู่ ถ้าเป็นพระนักพัฒนาทำทุกอย่างในวัด
หลวงปู่ครับ
วันนั้นท่านก็ให้เหรียญมา
ขอโทษถือให้ด้วยมือนี่
มอบอ่ะ
มอบ
มอบ
พัฒนาในวัดเอง
เพราะว่า
ทำนี่
ลุงถูกอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมผมใบหนึ่งแล้วกัน
ติดมีติดทุกใบใช่ไหม
มีติดทุกใบคุณลุงรับไปนะถูกอะไรก็แล้วแต่ยังไงอย่าลืมผมนะครับ วันสกรนะครับมอบให้นะครับ
โอเคพี่เฮ้ยถ่ายเลยพี่ผมถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลัง เอาเลยผมถ่ายเบื้องหลัง
ไม่เป็นสักขีพยานด้วยนะ
พยานเหมือนกัน สักขีพยานเหมือนกัน
เราต้องมีหลักฐานอยู่ตลอดเวลา
หลักฐานครับผมทำอะไรด้วยหลักฐาน
จ๋าจ๋า
เดี๋ยวลุงจะไปกินข้าวตรงนั้นแล้วครับ
นี่เขา
แล้วเราจะกินกับพอนะ พี่นกกินข้าวไหมครับ ไม่เหนื่อยหรอกก็เข็นมา เหนื่อยกินข้าวไม่ลงมาจริง จ้า เข็นมาจากนาแกแล้วนี่
ขอรับก่อนนะ
บ้านนาอุดมนู่นน่ะ
ครับผม
มาถึงนี่น่ะ
แข็งแรงแล้วแม่นก
คนเข็นน่ะ
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
กำลังใจดี
กำลังใจดีครับ
พรุ่งนี้จะวิ่ง
กุ้งเป็นคนเข็นมา
เอาพอลุงไปเยี่ยมวันหนึ่งกลับถึงบ้านขายกได้ ขาตอนนี้ยกได้เหลือ
ครับ
วันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้กลับไปก็ต้องไป
ต้องผ่าตัดใช่ไหม
หายแล้วครับแข็งแรงแล้วนะครับ แม่นก แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
ไปกินยาพารา โทษ ตัดออกนะ กินยาทันใจ มันสลายริ่มเลือดมันเป็น
อย่าไปมองข้างนะปวดหัว กินเลย ละลายริ่มเลือด ยาทันใจอ่ะ
อันนี้เกือบแตกนะโชคดีแค่มันซึม ถ้ามันแตก วันนี้เราไม่มีโอกาสได้คุยกันแล้วนะครับ มันไม่แตก
คนหลุดรอดด้วยนี่นะ ครับ ขอที่ต่อไปที่ปากแปรที่ต่อไปนะบอก ปากแปรบอกมาซอยงานนะไม่มีใส่เนี่ย แดดมันร้อนนี่ เอาเปรียบผมขนาดเลยครับเนี่ย ผมตากแดด วนไปวนมาเนี่ยแบบ
อันนี้ทีมงานผู้
ครับ
ไปบอกคนนี้ด้วยว่าจุดตรงไหน
ครับ
อ๋อช่างผู้มาแล้วนะครับ จุดเย็นนี้เนาะ อลังการแน่นอนนะครับรอติดตาม รับประกันจากชิดปากแปร
เดี๋ยวให้ก็จะ
จุดข้างไหนบ้าง
เดี๋ยวบนชี้เป้า
น่าจะเป็นบางร่องน้ำหรอพ่อ ฟังน้ำผุดทางถนน
โอเคนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับบรรยากาศล่าสุดที่
6 โมงกว่าทุ่ม
นาลุงพลป้าแตนนะครับ คึกคักพอสมควรนะครับวันนี้ เป็นวันบุญนะครับวันนี้เป็นวันบุญ
พรุ่งนี้จะวิ่งแล้วเนี่ย
วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
วิ่งได้ใจไง
ครับ
ใจเราสู้ไหม
อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจ
ใจ เมื่อเช้ากับถอยแต่เราต้องมา แต่บางครั้งน่ะ เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราเกิดความน้อยใจ
ครับแม่ โอ้สุดยอดเลยแม่ สุดยอดเลยแม่
แต่ต้องมา
ครับ
ตอนแรกจะมาแค่กุ้ง ทีมงานก็มาด้วยสองคนรถเนี่ย ค่ะเขามาทั้งคู่จ้า คนเราก็เจ็บอย่างนี้น่ะมันช่วยอะไรเราตัวเองอะไรไม่ได้
นี่แหละครับนี่ โรงทานเราเลยนะครับมีเหลือไหมโรงทานหมดยัง หมดทุกอย่างแล้วยังโรงทานหมด ใครทำกับข้าวบ้างอ่ะครัวกลางเราทำกับข้าวเปล่าจ่าดูหน่อยครับ นางรำ
1 2 3 FC มาไม่ขาดสายนะครับวันนี้